สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องนะคะ ผลิตภัณฑ์จาก V A Farm ที่เราสั่งมาจาก Shopee คือเราอ่ะกินผลิตภัณฑ์ของเขาที่เป็นถั่วอบกรอบแล้วทีนี้เราติดใจเราก็เลยลองเข้าไปหาแบบ ข้อมูลดูในใน Google นะ แล้วมันก็ขึ้นมาว่าโอเคมันมีขายใน Shopee เราก็เลย สั่งซื้อมา ที่เราสั่งซื้อมาเนี่ย เพราะว่าตอนแรกเราตั้งใจเข้าไปดู ก็กะว่าจะซื้อราคาปกติ แต่ว่า ด้วยความพิเศษของ ของวันที่เราเข้าไปดูเนี่ย มันเหลือราคาแบบห่อละเก้าบาท เราก็เลยซื้อมาเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เราเข้าไปดูใน Shopee เนาะมันก็กลับกลายเป็นราคาปกติแล้วนะจ๊ะ แต่ไม่เป็นไรเลยเราจะมาแกะให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไปแกะเลยดีกว่า นี่ เป็นไงแน่นๆจุกๆ อุ๊ยเขาก็มี เหมือนกับอู้มีคูปองร้อยบาทด้วย แต่ไม่รู้รายละเอียดนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาของกินก่อน เขาก็จะเขียนว่ามีขายที่ Lazada Shopee แล้วก็มี Facebook มาให้เนาะ หลายคนก็จะรู้จักแบรนด์นี้นะคะ ที่ขายในเซเว่นทั่วไปแต่นี้เป็นห่อใหญ่ เป็นถั่วปากอ้าอบกรอบรส ไข่ปู แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เป็นสินค้าหลักที่เราแบบจะสั่งมากินนะ มันติดติดมา นี่ทุกคน เห็นไหม อันนี้คือเห็ด เห็ดหอมอบกรอบ ซึ่งเราชอบกินมากๆเลย เรากินครั้งแรกเรารู้สึกติดใจมาก เราก็เลยสั่งมา รอบนี้เราสั่งมาสิบห่อ สำหรับเจ้าเห็ด เด้เด้ ด้วยว่ามันมีโปรโมชั่นก่อนหน้านี้มันตกห่อละเก้าบาทใช่ป่ะ เราก็เลยซื้ออย่างอื่นมาด้วย ซึ่งนี่ก็คือ หอมแดง หอมแดงทอดกรอบ ซึ่งก็เป็นหัวหอมอะค่ะ แล้วก็เอาไป ทอดกรอบ อืม แต่อันนี้ไม่รู้สึกจะไม่ใช่ไม่ใช่ฟรีซดราย เป็นทอดธรรมดาหรือเปล่า อ๋อ อันนี้ก็เป็น freeze dried ด้วยเหมือนกันค่ะทุกคน หอมแดง freeze dried เนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยผลิตภัณฑ์จากแบรนด์เนี้ย ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเป็น freeze dried ทั้งนั้นเลย ซึ่ง ก็นับเป็นแบบตัวเลือกสุขภาพที่เราจะแบบ เลือกเลือกมาซื้อกินได้ อันนี้เป็น ถั่วแขกอบกรอบ ถั่วแขกจริงๆเราก็ไม่ไม่ค่อยได้กินตอนที่มันเป็นแบบเป็นเป็นผักสดสักเท่าไหร่นะคะ
อะไร
อันนี้เป็นถั่วลิสงเคลือบรสมันม่วง อันนี้เราก็สั่งมาเยอะเหมือนกัน เป็นของที่เราแบบ
อันนี้ก็เก้าบาทเหรอ
ใช่เก้าบาท เนี่ย เดี๋ยวไว้เราแบบแทรกออเดอร์ที่เราสั่งให้ดูว่าแบบราคามันโหดมาก
โอ้แรดิชทอดกรอบ
ใช่ นี้เป็นแรดิชทอดกรอบ
แปลกอุ๊ยนี่อะไรอ่ะ
มีลูกพีช
ลูกพีชโอ้มีลูกพีชด้วย
ใช่ลูกพีช เป็นลูกพีช freeze dry เหมือนกัน อีกอันนึงรู้สึกจะมีมะระ เราคุยกันเหมือน้แบบ
โอ
<laughs> ตลาดเลหลังมาก อ่ะ
มะระทอดกรอบ
เป็นมะระอบกรอบแบบฟรีซดรายเหมือนกันนะคะ
อ๋อโอ
เดี๋ยวเราจะมาแบบ
้
แกะให้ดูทีละอย่างละกันว่าแบบอะไรบ้าง เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน ค่ะ แล้วก็ซื้อมาเนาะ เป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นหลังจากที่เราคุยกล่องมาเมื่อกี้ ก็จะแบ่งได้เป็นแปดอย่าง อันนี้เป็นถั่วปากอ้า ที่หลายคนน่าจะเคยกินอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนกับที่เซเว่นจะขายห่อเล็กกว่านี้ เราแกะก็ได้ นี่เขาก็จะเป็นแบบเล็กๆแบบนี้นะ ให้เราแบบแบ่งๆเพื่อนกินได้ ถุงนี้เราซื้อมา สี่สิบเก้า บาท ราคาเต็มก็ ก็ สี่สิบเก้า บาท นี่คือราคาเต็ม
โอ้โหเออโอ้กำลังพอกินเลย
อ่ะ ก็แบบเป็น snack กรุบกริบเวลาที่เราแบบรู้สึกอยากกินอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่อยากกินเยอะมากงี้ อืม มันๆ อร่อย อันต่อไปเรามาดูที่ อ่ะ มันมีถั่วอีกแบบหนึ่ง คืออันนี้เป็นถั่วลิสงแล้วก็เคลือบด้วยรสมันม่วงนะคะ อันนี้รู้สึกจะมาจากจีนเนาะ ทำจากจีนเหมือน เหมือนถั่วปากอ้าเมื่อกี้ อันนี้เราก็ซื้อมาโปรโมชั่นในราคา เก้า บาท ราคาเต็มของมันก็คือ ยี่สิบเก้า บาท เราแกะให้ดูว่ามันมีเยอะแค่ไหน ขอใส่รวมกับถั่วปักอ้าเลย คือมัน มันก็อารมณ์เหมือน เหมือนโก๋แก่อะ แต่เป็นรสมันม่วงไหม อืม ก็เราไม่รู้ว่ามีขายตามแบบร้านสะดวกซื้อหรือยัง แต่ว่าไปสั่งได้เหมือนกัน
เออถั่วรสมันม่วงประหลาดดี
คือสำหรับเราเราว่าเท่าเนี้ย เก้า บาทอะ ถือว่าแบบคุ้มมาก
แต่นี่ยี่สิบเก้าบาทเนาะราคาปกติ
ราคาเต็มใช่
อืม
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นฟรีซดรายนะคะ ก็จะมีหัวหอม เห็ด ถั่วแขก มะระ แรดิช แล้วก็ลูกพีชทอดกรอบ ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยใช้ฟรีซดรายมันก็เลยทำให้ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ หรือว่าถ้าใช้ไขมันก็น่าจะใช้จำนวนน้อยมากๆ แล้วก็เขาบอกว่าไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารกันเสียอะไรเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูทีละอย่างเลยละกัน ทั้งหมดนี้นะคะ เราซื้อมาในราคาโปรโมชั่น เก้า บาท แต่ว่าราคาเต็มมันคือ ยี่สิบเก้า บาท เราคิดว่ามันเป็นขนมที่เป็นตัวเลือกสุขภาพได้ดีมากๆ เพราะว่าไม่ใส่สารกันบูด สารกันเสีย แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยสำหรับคนที่แบบต้องเลี่ยงไขมันอะไรแบบเนี้ย เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ มาถึงตัวแรกของเราเลยค่ะ ที่เราแบบ love มากๆก็คือ เห็ดหอมอบกรอบ เรากินคนเดียวแบบแป๊บเดียวหมดเลยอะ เด้ก็จะมีอยู่เท่านี้ เป็นเห็ด
เป็นเห็ดหอมจริงๆนะเนี่ย
ใช่ เป็นเห็ดหอม เขา เขาเคลมว่าเป็นของที่ใกล้เคียงธรรมชาติมากเลย แล้วก็ส่วนเจ้าเห็ดตัวเนี้ย ชิตาเกะมัชรูมเนี่ย เป็น gluten free ด้วยสำหรับใครที่แบบไม่ทานกลูเตนหรือแพ้กลูเตนสามารถทานได้นะคะ คือรสชาติมันก็คือเห็ดแล้วก็กรอบ แล้วก็รู้สึกแบบธรรมชาติมากๆไม่
เห็ดหอมเห็ดหอม
ไม่เออ รู้สึกไม่ค่อยแต่งกลิ่นอะไรยกเว้นแต่งเค็มนิดหน่อย
อืม
อันต่อไปเป็นอะไรดี หัวหอมละกัน หัวหอมแดงทอดกรอบ
หัวหอม
จริงๆ
แครอท
เราอะเป็นคนไม่ชอบกินหัวหอมนะ แต่ว่าเราต้องมาลองดูว่าแบบอันนี้ work ไหม อืม หัวหอมจริงๆด้วย เป็นหัวหอมแบบฝานๆอะ
อื้อหือ
อืม
หัวหอมแดงจริงๆ
แค่เห็นเราก็รู้สึกขนลุกแล้วนะกับการที่แบบ <laughs> คนที่ไม่กินหัวหอม เออเราจะลองกินดู
<laughs>
มันคือหัวหอมอะ ไม่มีอะไรที่จะอธิบายมันได้ดีกว่าคำว่าหัวหอมแหละ แต่แค่ไม่เวลาเรากินแล้วมันจะไม่มีความแบบ สเปชจากแบบน้ำในหัวหอมอะ แต่กลิ่นหัวหอมมันยังอยู่ครบทุกอย่างเลย
กลิ่นขึ้นจมูกมาก
อืม กลิ่นแบบแรงมากๆ อันนี้เราขอชิมแบบชิ้นเดียว <laughs> ละกัน แต่ว่าสำหรับใครที่เลิฟหัวหอมอันนี้แบบดีมากเลยนะ เป็นขนมที่แบบเอาไปกินเล่นได้เลยอะ แต่ก็ระวังเรื่องกลิ่นปากกันนิดนึง
อืม
<laughs> เพราะว่ากินอันนี้แล้วก็แบบไปคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย อันต่อไปเป็นถั่วแขกอบกรอบนะคะ มาจากธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อันนี้ดูน่ากิน
อืม
ดูแบบ ดูเป็น stick อะ
snack เนาะดูเป็น snack
อืม snack ที่เป็น stick แบบขบเคี้ยว
อืม อืมอร่อย
อืม อันนี้อร่อย
อืมอร่อยกว่าทุกอันที่ผ่านมาเลย
อืม แล้วก็ texture มันมันดีด้วยอย่างเห็ดเนี่ยมันจะมีความแบบแข็งหน่อยๆ บางคนอาจจะแบบไม่ชอบ อันนี้ก็จะมีกลิ่นหัวหอมหัวหอม แต่เขาจะแบบมีความสวกๆนะ แต่อันเนี้ยรู้สึกเหมือนเรากินแบบ
อืม
อารมณ์
เหมือนกระเจี๊ยบ เลยเนาะ
fried stick แล้วว่ามันอร่อยกว่ากระเจี๊ยบด้วยกระเจี๊ยบมันยังมีความแบบ
อืมมียาง
ยังแบบแข็งๆอ่ะ เคี้ยวๆไปสักพักมันเริ่มจะมีมันคาย พอมันดูดน้ำลายเรามันจะกลายเป็นแบบ
อืม
ลื่นๆอ่ะ อืม
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้อร่อย
อืมอร่อยดี
มาถึงสามตัวสุดท้ายของเรานะคะ ซึ่ง packaging เขาจะดูดูดีดูแพงกว่าอันอื่นเล็กน้อย เพราะว่าแบบหนามาก อื
อืม
ม
มะระทอดกรอบ
อ่ะ radish แล้วก็ พีช
ดูดูแพง
ดูแพงมากๆ แพ็กเกจ
อืม
โอเค เราจะมาแกะมะระก่อนเลยละกัน มะระก็เป็นผักที่เราไม่ชอบ แต่ว่าเราจะลองรีวิวตามที่เราแบบกินแล้วเรารู้สึกละกันนะ นี่ มะระ
มะระจริงๆเหมือนหั่นมะระเตรียมผัดเลย
มะระชิป
อืม
เราขอเล็กๆก่อน อืม คือกินไปครั้งแรกมันไม่มีความขมเลย แต่แบบ <laughs> แต่พอ
มะระจริง
พอเรากลืนเข้าไปแล้วมันทิ้งรสขมไว้ในคอ ก็คือสำหรับว่าใครชอบมะระเนี่ย ก็ ก็โอเคอยู่สำหรับคนที่กินมะระอยู่แล้วอะไรเงี้ย เอาไปกินเล่นเป็นแบบ snack ก็ได้ ก็คือเป็น snack ที่ดู healthy มากๆ คือกินแล้วเราจะแบบรู้สึกแบบรู้สึกดีมากๆว่าเราแบบ
ๆเขียวมาก
เออ เนี่ยเพื่อสุขภาพที่แท้ true นะจ๊ะ อะไรอย่างนี้ ไปขิงเพื่อนได้ว่าแบบฉัน healthy อะไรอย่างนี้ อ่ะ อันต่อไปเป็น แรดิชทอดกรอบ อันนี้คือ แรดิชมันคืออะไร
เป็นเหมือนพืชหัวพืชตระกูลหัวอะไรดิเหมือนหัวไชเท้า
อ่ะ มันแปลว่าหัวไชเท้า เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก เป็นพืชเมืองหนาว อืม เป็นพืชหัวค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะดูแล้วกันว่าหน้าตาจริงๆแล้วมันเป็นยังไง อันนี้เราซื้อมาน้อยหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้มันคืออะไรค่ะ คือเอาจริงๆป่ะ คือถ้าไม่บอกว่ามันเป็น radish อะเราคิดว่าเป็นบีทรูท เหมือนไหม
อืมนั่นสินะ
หัวไชเท้า
อืมรสหัวไชเท้าเลยอะ
อืม แต่แต่ว่าไม่ได้แบบเหม็นหัวไชเท้าแบบแบบเรากินหัวไชเท้าสดนะ แต่ก็คือเป็นรสหัวไชเท้ามีแบบหวานหวานกินเข้าไปแล้วหลังจากกลิ่นนั้นอะแล้วก็มีรสชาติหวานหวานติดอยู่แบบในลิ้น
อืม
แปลกดีอันเนี้ยไม่เคยกินผลสดก็ไม่เคยกิน แล้วก็มาสุดท้ายอันนี้เราคาดหวังกับเขาไว้มากนะคะ คือลูกพีช อุ๊ย
ดูเยอะด้วย
อืม ดูแบบดูเยอะอะ
อืม น่ากินหืมกลิ่นแตะจมูกเลย
ดูพองกว่าคนอื่น
กลิ่นลูกพีชหอมเลยอะ
แล้วก็คือเราเรารู้สึกว่าเนื้อมันน่าจะคล้ายๆกับไอ้ขนุนฟรีซดรายที่เรากินตอนเด็กๆ เหมือนเลยแหละ แต่ว่ามีรสเปรี้ยวสำหรับใครที่แบบอยากกิน snack แบบเปรี้ยวๆแก้ง่วงระหว่างวันอันเนี้ยคือแบบตอบโจทย์มากเลยนะ ตื่นเลยคำเดียว เราก็จะจำแนกไว้เป็นแบบแก๊งแก๊งผัก แก๊งผัก ผัก ผักผลไม้แล้วก็ถั่ว
ถั่ว
ก็สำหรับสำหรับเราเราเราโอเคกับทุกอย่างเลย ยกเว้นหัวหอมกับมะระซึ่งแบบต้อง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 บอกก่อนว่าเราไม่ไม่ได้ love ผักพวกนี้ขนาดนั้น อืมแต่ที่เราชอบคืออันเนี้ย สงสัยต้องมีซ้ำแน่นอน เพราะว่ามันกินเพลินดีนะ แล้วก็รู้สึกแบบ รู้สึก healthy ด้วย รู้สึก กินแล้วมีสุขภาพดี
ว่าแต่ในรังเมื่อกี้สั่งอะไรมาบ้างนะ
อืม อ่า <laughs> นี่คือที่สั่งมา
นี่คือที่สั่งมาเราต้องกินให้หมด เป็นเห็ดซะส่วนใหญ่กันนะ
คือครั้งแรกเรากินเราชอบกินเห็ดมากเจ้าเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะสามารถหลอกเด็กกินผักได้หรือเปล่านะสำหรับแบบผลิตภัณฑ์อันเนี้ย เดี๋ยวเราจะแบบให้ดูว่าเรา เราขอ นี่ นี่คือหน้าที่เราสั่งคือเราซื้อมาราคานี้จริงๆ
อืม
มีแค่อะไรที่เป็นราคาปกติอันบนสุดอะ
เก้าบาทเก้าบาทจริง
อืม
ซื้อมาทั้งรังนี่เพิ่งจะหมดไปสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ใช่ลังเมื่อกี้
ถูกมากเลย อร่อยด้วย
อ๋อมี มีแค่มะระเท่านั้นแหละที่ที่แบบเราซื้อราคาเต็มมายี่สิบเก้าบาท ก็สำหรับใครที่แบบหา snack ที่แบบเบื่อแล้วแบบทอดๆมันฝรั่งทอดกรอบหรือว่าอะไรที่มันรู้สึกกินแล้วอ้วนอะไรอย่างเงี้ย เราลองเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอกิน snack ที่มันแบบแบบทอดๆเยอะอะมันก็จะแบบร้อนในแล้วเราก็รู้สึกสุขภาพไม่ค่อยดีด้วย เราก็เลยแบบหาอันที่มันเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพสำหรับเรามา นี่นะคะ
อืม
ก็สำหรับใครชอบก็เข้าไปดูได้ใน Shopee ชื่อว่า V.A. Farm นะคะ ใน Lazada ก็มีหรือว่า รู้สึกจะมีใน Facebook ด้วย โอเคค่ะ งั้นเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราจะไปแกะกล่องอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวเราให้ทุกคนติดตามเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบาย